หมดสุดท้ายหมดเลยจ้า
โหมดทั่วไปครับ
ตื่นเต้นอ่ะบอมวันนี้พี่จะได้แชมป์ถ้าพี่ได้1,000พี่ให้บอมเลย
เออ
ถ้าพี่ได้1,000พี่ให้บอมพี่ไม่เอา
มานะครับ เริ่มนะครับ
แต่พี่ได้พี่ไม่ให้นะ
3
เราเลย
2 1เริ่มครับ
โอ้โหคล้ายๆมันบินอยู่แต่ว่ามันมีเสียงตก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 
เฮลิคอปเตอร์
ใส่ ไว้ใส่ตรงเนี้ยแหละ
สร้อยข้อมือ
ไม่ใช่สร้อย
เวลามีเวลามีเวลา
ปอก
ขาดทุนและขาดทุน
นาฬิกานาฬิกา
ขาดทุน
เงียบอย่าไปเชื่อคนหลังที่คนหลังเขาแกล้ง
ไปได้แต่เมื่อกี้คิมลบนะตาคิมไม่ใช่ตาพี่ เอาไว้อุ้ยแล้วหันไปมองทำไมอ่ะ
อุ้ย
เปลี่ยนคำค่ะเปลี่ยนคำนี่1 2สวัสดีค่ะมิสแกรนด์ไทยแล
ว้า
นด์
นางงาม
อุ้ยใส่เข้าไปให้มองชัดขึ้น
หยอดตาเป็นตาอ๋อ
อืม อืม
อ๋อแว่นตา
นี่ขนาดแบบ
คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์
เป็นชื่อวิชาเราชอบเรียนมากออกกำลังกาย
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่ชอบเรียนวิชานี้เหรอเธอชอบเรียนวิชา
พละ
โดน
ผิดพูดเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ไม่
สิ่งที่เธอชอบกินอ่ะเป็นสีน้ำตาลแล้วแบบกิน
ผู้ชาย
ว้า
เราเล่น
ความจริงความจริงแล้ว
เรื่องจริง อะไร
มันกินแล้วเมาที่เธอชอบกินอ่ะ
ชอบกิน โซจู
ไม่ใช่เธอกินแล้วเธอเมาอันเนี้ยคืออะไร
เห็ด
เอางี้เมื่อเช้าอ่ะล้างห้องน้ำใช่ป่ะอย่าเพิ่งตอบอันนั้นตรงข้ามล้างห้องน้ำใช้อะไรล้างห้องน้ำ
แป้ง
ไออันนั้นอย่าพูดนะอย่าพูดนะไออันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่ล้างห้องน้ำอ่ะ
ยา
น้ำยา
เออยี่ห้ออะไรยี่ห้อนั้นอย่าพูดออกมานะแต่หมายถึงว่าตรงข้ามกับยี่ห้อนั้นน่ะมันคืออะไร
ข้าวปุ้น เอ้า อย่าพูดยี่ห้อนั้นมาแต่ตรงข้ามยี่ห้อนั้น
ยากอ่ะ
เธอชอบกินอ่ะเออตรงข้ามกับไอ้พวกนั้นอ่ะ
เป็ด วิกซอลห่านดาร์ก
ลบแล้ว
ไอห่านเอ้ย
โอ้โห เป็นสถานที่ที่มีทรายมีทรายเยอะๆพัทยาภูเก็ตไม่ใช่
เจริญปุระ เจริญปุระ
โอ้พระอาทิตย์
พัทยาบางแสนบางแสน
หาดเหรอครับหาด
เออหาดอะไรผู้หญิงกับผู้
ผู้ชาย
ชายอะไรชาย
อะไร
คำแรกที่พูดก่อนเมื่อกี้
ปูเสื่อเหรอลูก
ไม่ใช่
ชายหาดนะครับ
ชายอะไรใช่
ใส่อะไรใส่อะไรใส่อะไรเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่อันที่ใส่อยู่
ใส่อันนี้ใส่อยู่ใส่อยู่
ไม่ใช่อันที่ใส่อยู่อันที่ใส่มาข้างนอก
เธอจะได้คะแนนไงได้ไหม
รองเท้า
อันที่ใส่มาข้างนอก
บอกว่าอย่าฟังพี่อาซี
โหยากมากอันเนี้ยหมุนเอาไว้หมุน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 
คัตเตอร์ไบค์คัตเตอร์บอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
เขาได้ไหม
คัตเตอร์บัต
เก่งมากแม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน